ลือกันในโลกออนไลน์ว่าแก่นนคร ศักดิ์กรีรินทร์ ส้มหล่น ถูกทาบทามไปชิงแชมป์โลกกับนาโอยะ อิโนอูเอะซึ่งในตอนนี้รอเพียงหนังสือรับรองจากกงสุลโดยที่พร้อมบินในวันที่ 27 พฤศจิกายนนี้ ความคืบหน้า แก่นนคร ศักดิ์กรีรินทร์หรืออลันดีแป้น นักชกชาวไทย ผู้โชคดีที่ได้รับเทียบเชิญให้ไปชิงแชมป์โลกรวดเดียว 2 สถาบัน กับมอนสเตอร์นาโอยะ อิโนอูเอะยอดมวยชาวซามูไรที่มหานครโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ในวันอังคารที่ 14 ธันวาคม 2564 จากการเปิดเผยของหมาป่าแห่งคันไซภูมิโกศลเศรษฐ์แมตช์เมเกอร์ชาวไทยรายงานว่าแม้จะยังไม่มีการออกข่าวอย่างเป็นทางการในขณะนี้ แต่ข่าวดังกล่าวนั้นเป็นที่ฮือฮากันในโลกออนไลน์ โดยความคืบหน้าล่าสุดนั้นเมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2564 ภูมิโกศลเศรษฐ์ในฐานะผู้ประสานงานได้รับการติดต่อจากฮิเดยุกิ โอฮาชิ หัวหน้าค่ายของอิโนอุเอะแชมป์โลกคนดัง ผ่านทางโจ โคอิซุมิ ผู้ประสานงานชาวญี่ปุ่น ติดต่อมายังดร.จิมมี่ เอกรัฐชัยโชติช่วง ผู้จัดการของแก่นนคร ศักดิ์กรีรินทร์นักชกชาวไทย ซึ่งมีชื่อในอันดับโลกให้เป็นผู้ท้าชิงรายต่อไปสำหรับนาโอยะ อิโนอุเอะนั้น เป็นแชมป์โลกขวัญใจชาวซามูไร2สถาบัน ทั้งซูเปอร์แชมป์โลก สมาคมมวยโลก WBA และสหพันธ์มวยนานาชาติ IBF รุ่นแบนตัมเวท 118 ปอนด์ ส่วนแก่นนคร ศักดิ์กรีรินทร์ปัจจุบันอายุ 30 ปี เป็นชาวอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น สถิติการชกชนะ 12 ไฟ น็อก 11 ไฟ แพ้ 2 ไฟ และมีข่าวคืบหน้าว่าหลังจากการเจรจาตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนล่าสุดนั้นเหลือเพียงหนังสือรับรองกรณีพิเศษ จากสถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่น ประจำประเทศไทยเท่านั้นนั่นเอง